คณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติเห็นชอบยกเลิกการเปรียบเทียบปรับกรณีไม่สวมหน้ากากอนามัยและให้คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดและกทมทำแผนควบคุมโควิด สิบเก้า รองรับเป็นโรคติดต่อที่ต้องเฝ้าระวังและซักซ้อมแผนรองรับสายพันธุ์ เอ็กซ์ บี บี โดยเข้มงวดผู้ที่มาจากประเทศกลุ่มเสี่ยง ศาลรัฐธรรมนูญมีมติ เจ็ดต่อสอง สั่งยุบพรรคไทยรักธรรมพร้อมตัดสิทธิสมัครรับเลือกตั้งของกรรมการบริหารพรรคเป็นเวลา สิบ ปีกรณีจูงใจบุคคลอื่นให้สมัครเป็นสมาชิกพรรคระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ส่งผลให้นายพีรวิทย์เรื่องลือดลภาคหัวหน้าพรรคพ้นจากสสทันที โฆษกกระทรวงการต่างประเทศเปิดเผยกระทรวงกำลังเร่งติดตามข้อเท็จจริงหลังจากทางการสหรัฐอเมริกาจับกุมผู้ต้องหา แปด คนครอบครองยาระงับปวดที่มีสารเสพติดชนิดร้ายแรงกว่า หนึ่งล้านสองแสนเม็ดโดยหนึ่งในแปดผู้ต้องหาเป็นแพทย์หญิงชาวไทยและเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงในชุมชนที่สหรัฐ เกาหลีใต้เรียกร้องให้เกาหลีเหนือยุติการยิงปืนใหญ่ไปยังชายฝั่งเขตกันชนเพราะเป็นภัยคุกคามสันติภาพและความมั่นคงของภูมิภาคนับเป็นครั้งที่สองตั้งแต่วันศุกร์ที่เกาหลีเหนือยิงกระสุนปืนใหญ่เข้ามาในชายฝั่งทะเลทั้งสองฝั่ง
สนับสนุนโดย
ยิ้มใหม่ต้องยาสีฟันไอวิส